ว้าว
มาจากอิตาลีถิ่นกำเนิดเลยนะ นี่แหละสุดยอดเจลาโต
คืออะไรเหรอ
เจอกระโห้เหรอ
เจลาโตไอศครีมเนื้อเนียนรสเข้มข้นที่ทำมาจากผลไม้สดๆยังไงล่ะ ลองกินสักคำสิ
อืม เฮ้ยอร่อยจังเลย
ใช่ไหมล่ะ เพราะคุณภาพนั้นมันคนละระดับกับไอศครีมบ้านๆที่พวกนายกินไงล่ะ เจลา โตรู้สึกถึงรสชาติของมันหรือยังล่ะ
โหแค่ไอติมเองทำเวอร์เลย
ฮะ อย่างโนบิตะน่ะคงจะเข้าไม่ถึงหรอกนะ รสชาติระดับสูงแบบนี้น่ะ
นั่นสินั่นสิเจลาโต้
อีโถเอ้ยก็อีแค่เจลาอะไรนั่นน่ะ นี่ชิสุกะฉันน่ะทำสุดยอดไอติมนะที่อร่อยยิ่งกว่านี้ให้เธอกินได้นะคอยดูดิ
พูดให้ขำ
แล้วทำไมนายถึงได้ไปพูดแบบนั้นอีกแล้วเล่า
โอ้สเนโออาซีทำไมต้องพูด
เฮ้ย สุดยอดไอติมเหรอเราใช้ไอ้นั่นดูดีกว่า
อะไรเหรอ
ไม้ไอติมอะไรก็ได้
โอ้ย มันก็แค่ไม้เปล่าๆเอง
นี่พอเอาไม้ไอติมนี่เสียบลงไปนะไม่ว่าอะไรก็จะกลายเป็นไอติมหมดเลยล่ะ
แล้วไงต่อ
ตัวอย่างนะ แป้งทอดที่ฉันเก็บเอาไว้เป็นของว่าง อ่ะนายช่วยถือให้หน่อยแล้วกัน
ได้
นี่นะเพียงแค่เราเอาไม้ไอติมนี่เสียบลงไป นี่ชึบชึบชึบ ก็จะได้เป็นไอติมรสแป้งทอดแบบนี้ไงเล่า
นายชิมสิ เนื้อสัมผัสนวลเนียนเข้มข้นได้รสอร่อยของแป้งทอดแบบเต็มๆอร่อยอ่ะ
เอ้ยสม เลยใช่ไหมเล่า
แต่ว่า
เออฮะ
ช่วยรอแป๊บนึงนะ
เอออ่ะเอ้ย โอ้ย สุดยอดเลย
ลองกับของอย่างอื่นดูบ้างเถอะ
ถ้างั้นก็ลองกับวุ้นโยคังดูสิ
ลองกับของแปลกแบบนี้ด้วย
น่ากินน่ากินก็งำอร่อยอร่อยอร่อยจังเลยไอติมรสขนมญี่ปุ่นเนี่ยมันอร่อย
อันนี้ก็อร่อยเฮ้ยไม่สิรสชาติพิลึกพิลึกอ่ะ <laughs> ดีละ แค่มีไม้พวกนี้ฉันก็ทำสุดยอดไอติมให้ชิสุกะกินได้แล้ว
ฉันกำลังจะทานข้าวกลางวันนะจ๊ะ
งั้นก็พอดีเลย
ทำไมเหรอ
<laughs> แต่ดาน
ไม้ไอศกรีมเหรอ
อ่ะนี่มันโดเรมอน
อาจจะเป็นวัตถุดิบชั้นเยี่ยมเลย
คือว่านั่นข้าวกลางวันของฉันน่ะ
เนี่ย
ฮ่าฮ่าเฮ้
ไอติมสปาเกตตี้เสร็จเรียบร้อย ลองดูสิ
อ๋อ จ้า ก็ได้นะ
เป็นไงอะ
อยากทานแบบปกติมากกว่า
จะเอา
รอแป๊บนึงนะ เอาไงดีเอาอะไรดี อันนี้เป็นไง ไอติมรสปลาอาจิที่ได้รสแบบปลาเต็มๆคำเลย
ใช่ใช่ เป็นไงเป็นไง
ไม่มีความหวานเลยอ่ะ
เอาใจ
โอ้โห
โถเอ้ย
เอ้ย ต้องทำยังไงถึงจะทำสุดยอดไอติมได้ล่ะเนี่ย
มันก็ต้องทดสอบหลายๆแบบเท่านั้นแหละนะ
นี่ระวังด้วยนะ
ฮะ
เออจะอ้าวโนบิตะโนบิตะ
เอ้ยอุตส่าห์เตือนแล้วแท้ๆ
ลูกบอลมัน กลายสภาพเป็นไอติมไปแล้ว
ว่าไงนะ
ฮะ
แล้วพวกเราจะชดใช้ยังไงล่ะ
เฮ้ย
อะไรกันเนี่ย
เอามาเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย
ใจแอน
ใจแอน
เฮ้ย เฮ้ยรสชาติใช้ได้
โอ้ย
ทีนี้ออกลองเลียดูอ่ะ โอ้โหบอยเลียอมเลย
รสชาติไม่เลวอ่ะนะ
เฮ้ย
ไม่ผิวของลูกบอลหนึบหนับเป็นสู้ฟันดีแฮะ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดินอีกด้วยอ่ะอร่อยมาก
ไม่ใช่แค่ของกินนะสิ่งของที่ใช้ทำไอติมได้ด้วยเหรอ
เฮ้
แกนี่สุดยอดเลยจริงๆนะเนี่ยเอานี่เป็นไงลองนี่บ้างนะมาปึ๋ง
เย้ย
โอ้
อ่ะ โอ้ย
เฮ้ย
ถุงมือ made in ฝรั่งเศสของฉันนะ
แกกินบอลไปแล้วฉันกินถุงมืองับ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  ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
กินแค่คำเดียวก็เลิกแล้วเหรอเนี่ย
ติดฟันค่ะ
made in ฝรั่งเศสเชียวนะเนี่ยของแพงด้วยอ่ะ
เฮ้ยดีละเอาไปลองหาของอย่างอื่นมาทำเป็นไอติมกินดีกว่า
ทำไงดีล่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยที่นี่น่าจะมีของหลายอย่างที่ทำไอติมอร่อยอร่อยได้นะ
ไงไปที่บ้านฉันด้วยเล่า
กู นี่ ป้าก็ให้
จักรยานจากอิตาลีของฉัน
เป็นไงไอเดียนี้ไอติมที่เรียกก็ได้ขี่ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า
โอ้ยเย็นจังเลย อร่อยอ่ะโอ้ยแต่ว่ามันเย็นจังเลย
แล้วต่อไปจะทำไอติมแบบไหนดีล่ะเนี่ยฮะ
พอสักทีเถอะนะเอ็น
เฮ้ยปล่อยนะปล่อยฉันสิหมาแกนี่มันเย้ย
อย่านะปล่อยพอ
รีบเข้าไปกันเถอะ
เอ้ย
ไม่ได้นะ อิมเหรอ
เฮ้ย
ไม้ไอติมอะไรก็ได้คงปักอยู่ตรงไหนสักแห่งน่ะ
อุ้ยทีเดียวได้ชิมทั้งบ้านเลยโว้ยโว้ย
อย่าชนะเดี๋ยวฉันโดนแม่ดุตายเลยอ่ะ
นี่ โซฟาก็น่าอร่อยสีสวยด้วย
ในบ้านฉันมีแต่ของแบรนด์เนมสุดหรูทั้งนั้นอย่านะ
เฮ้ยเอาอ่ะ
บ้านละลายแล้ว
ทำอะไรสักอย่างสิ
เฮ้ยถ้าดึงไม้ไอติมออกมันน่าจะหายนะ
แล้วอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่ไหนนะอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ อ้าวเจอแล้วเจอแล้ว อึ๊บอ่ะ
หยุดละลายแล้ว
เฮ้ยดีนะที่หยุดได้ทันเนี่ย
ดีตรงไหนกันเล่าเละหมดแล้วอ่ะ
ทำยังไงถึงจะทำสุดยอดไอติมได้นะ
อืม
นี่
จะฮะ
ถ้าเป็นเรื่องนั้นแล้วล่ะก็ให้ฉันจัดการเองฮะ
ฮะ เฮ้เอ๊ะ
เอ้ย
ที่บ้านฉันมีวัตถุดิบไปเลือกเพียบเลยอย่าลืมบ้านฉันขายของ
ก็นี่บ้าน
ผลไม้สดๆตามฤดูกาล
เฮ้ย
งั้นก็เริ่มจากลองผสมหลายๆอย่างก่อนแล้วกันเนอะ
ขูดขูด ขูดปึ๊บปึ๊บ
อ้าวเสียบไม้ไอติมลงไป อ้าวเสียบลงไป
เสร็จเรียบร้อ
อ่า น่า
ย
เอาเลยแค
น้ำหนับหนับ
รบเลยโอ้โหอร่อยแฮะ
มันก็อร่อยดีนะ
เออก็ ใช่แต่ว่ามันธรรมดาเกินนะ
ไอ้
ไปเป็นอะไรไปอะ
คนจากฉันเนี่ยนะทำไอติมออกมาได้แค่รสพื้น
โอ้โห
เพราะฉะนั้นต้องทำให้ได้สุดยอดไอติมชั้นเลิศต้องทำให้ได้
ดูท่าทาง
นี่จะไม่ค่อยดีซะแล้วสิ
เอาของโปรดมาผสมกันดีกว่าของที่เราอยากกินในหน้าร้อนก็มีอะไรวุ้นเส้นมีเมอร์มีเย็นน้ำหวานใส่ลงไปสี่รสที่สำคัญคืออาหารเพิ่มพลังงานบ๊วยดองกับปลาไหลแล้วก็กระเทียมด้วยใส่ให้หมดใส่ให้หมด
ฉันว่าถ้านายหยุดมือแค่นั้นมัน
น่าจะดีกว่านี้นะ
เออ
นี่ไงลองชิมดู
ให้ฉันชิมเหรอ
เฮ้ย กลิ่นโอ้
เอ้ย
เป็นไง
โห
ตายแน่
เป็นไง
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไงอะฮะอร่อยไหม
คือว่
ฮะ
สำหรับไอติมแล้วมัน
า
ไอ้งั้นเหรอยังแค่ไม่พอเหรอเนี่ยฮะถ้างั้นเป็นแบบนี้ก็ต้องเพิ่มผักดองกับแยมปลาแห้งแล้วก็ตามด้วยรสแฝงครับจักจั่นสูตรเด็ดปากเขาให้
แบบนั้นมันเอ้ย
เอาดีใจได้เลยกลิ่นหอมขั้นสุดยอดโชยออกมาแล้ว
จะ
เฮ้ย อ่ะปักเข้าไป เสร็จแล้วเอาเราไปให้ชิซุกะลองชิมกันเถอะนะไปเลย
ไม่ได้นะไม่ได้
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ทำไม
เอ้ย
ไม่ได้
คือชิซุกะบอกว่าจะต้องออกไปข้างนอกอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
ภูเขาฟูจิ
สวัสดีค่ะ
เจ้ามาพอดีเอ้ย
ให้มาพอดี
เฮ้ยชิซุกะมาทำไมที่นี่เล่า
อ้าวฉันมาซื้อผงซักฟอก
โอ้ย
นี่ชิซุกะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย
ใจ
อย่ากินเชียวนะ
เฮ้ยหุบปากของแกไปนี่นะกดหัวไว้
เฮ้ย
กินเลยกินเลยกินเลย
เอาจ้าจ้า
ไอ้ชิซุกะ
เอ้ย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 
อ้าวเหรอ
เอ้ย
เอาของรสจัดๆมาผสมกันสินะแต่ว่าเพราะเนื้อสัมผัสอันนวลเนียนนี่แหละที่ทำให้รสชาติรับได้อย่างเต็มที่เลย
ใช่ไหมล่ะ
จริงเหรอเนี่ย
จืด
เฮ้ย อร่อยจริงๆด้วยแฮะ
เออ รสชาติผสมกันลงตัวเหมือนปาฏิหาริย์เลย
อร่อย
นี่แหละสุดยอดไอติมของแท
ฮะ
้
มันอร่อยขนาดนั้นเชียวเหรอ
ฉันไม่เคยทานไอติมที่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
เจลล่าอะไรนะของซาเนโอเทียบไม่ติดเลยแหละ
ไม่จริงละมั้ง นายฉันขอลองชิมบ้างเซนะ
สายเจียเสียใจฉันกินหมดไปซะแล้วหมดหม้อ
แล้วกันน่ะ
เฮ้ยแต่วางใจเดี๋ยวทำให้ใหม่อีกรอบนึงก็ได้เพื่อนรัก
จริงเด้
จริงรอแป๊บนะ
โอ้โห
อันนี้กินได้เลยสุดยอดไอติมของฉัน
เฮ้ย จะทานแล้วนะครับ
ฮะเป็นไรเป็นไร
เป็นไง
อ้าว
อ้าว มันคือปาฏิหาริย์จริงๆสินะ
เฮ้ยงั้นเหรองั้นเหรออร่อยจนถึงกับหงายหลังอย่างนี้เลยเหรอ